In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ในวันนี้ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่ผมจะได้ทำความเข้าใจและพูดคุยกับท่านทั้งหลาย ในครั้งนี้นะครับก็คือ จากอายะห์อัลกุรอานสั้นๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน ในตัวของพวกเจ้านั้นพวกเจ้าไม่พิจารณาดูดอกหรือ อายะห์อัลกุรอานอายะนี้นะครับ ถ้าเราจะพิจารณากันสั้นๆก็คือ เราสามารถที่จะ มองดูตัวของเราเนี่ยนะครับในสองส่วน หรืออีกในหนึ่งจะเรียกว่าเราสามารถที่จะมองดูตัวของเราในสองประเด็น และที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าให้ดูตัวก่อนเนี่ยนะครับ ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนเรานั้นน่ะ จะต้องเริ่มจากตัวของเรา นะครับจะต้องเริ่มต้นจากตัวของเราก่อน เราเห็นในเรื่องของการประกาศศาสนา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับวะฮีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอาน5 อายะห์แรกเนี่ย เริ่มต้นด้วยคำว่าอิกเราะห์ ก็หมายเรื่องบอกกับตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าจงอ่าน ฉะนั้นคำว่าจงอ่านก็คือบอกให้ มุฮัมมัดได้อ่าน นะครับให้เริ่มจากตัว ตอนนี้ถ้าเราดูแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากได้รับวะฮีโองการของพระองค์แล้วเนี่ยนะครับ ท่านนบีก็ มาพิจารณาเกี่ยวเรื่องของตัวเองที่ได้รับจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็หมายถึงว่ากลับไปปรึกษากับคอดียะห์ไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ แล้วผลสุดท้ายแล้วท่านนบีก็เริ่มต้นจาก ในครอบครัว นะครับคนใกล้ตัว จากคนใกล้ตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่นะครับ มี ทั้งสามระดับด้วยกัน นะครับ หนึ่ง ก็คือ ผู้อาวุโส ก็คืออบูบักร นะครับ ถือได้ว่าเป็น พ่อตานะครับ ตอนนี้เริ่มท่านนบีนี่ได้ทำหน้าที่เนี่ยมีทั้งผู้อาวุโส สอง ก็คือสุภาพสตรี ก็นางคอดียะห์ แล้วก็สามมีเยาวชน ก็คืออาลี อันนี้ คนทั้งสามส่วนนี่ถ้าเราจะมองดูแล้วเนี่ยนะครับ ถือได้ว่า เป็นบุคคลที่ อยู่ในสังคมที่มี อำนาจหรืออิทธิพลในการที่จะทำให้งานหนึ่งงานใดนี่เกิดขึ้นได้ ในรูปแบบที่ว่าให้ความร่วมมือกันในสามส่วนนี้มันก็จะเกิดความเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นในแต่ละสังคมนั้นจะขาดผู้อาวุโสไม่ได้ นะครับ แล้วก็ในแต่ละสังคมนั้นจะขาดเยาวชนคนหนุ่มคนสาวไม่ได้ และในแต่ละสังคมโดยเฉพาะสังคมครอบครัวนั้นจะขาดสุภาพสตรีที่จะเป็นผู้ที่คอยท้วงติงเสนอแนะอะไรนั้น มันก็ ลำบากนะครับ ฉะนั้นตรงนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ดังเช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว กุลลุกุมรออิวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติ คนทุกคนนั้นเป็นผู้ที่จะต้องดูแลและก็ปกปักรักษา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาดูแลปกปักรักษานั้น เขาจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบทั้งหมด ฉะนั้นหน้าที่ ที่เรามี ความสัมพันธ์ ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อกันเนี่ยนะครับ เราจะต้องแสดงออกให้ชัดเจนให้ได้ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน ในอายะห์หนึ่งว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูเอาฟูบิลอุกูด มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ย พวกเจ้าจงปฏิบัติให้ครบถ้วนตามคำมั่นสัญญา ข้อตกลงในฐานะที่เราเป็นพ่อ ข้อตกลงในฐานะที่เราเป็นผู้นำ ข้อตกลงในฐานะที่เราเป็นแม่บ้านเป็นภรรยา ข้อตกลงที่เราเป็นลูกเป็นผู้ที่จะต้อง อยู่ร่วมกันในสังคมครอบครัวอยู่ร่วมกันในสังคมที่กว้างใหญ่ออกไปเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติอะไรเราจะต้องปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงไป ฉะนั้นทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าสังคมของเรานี่ ในสามส่วนจะเป็นเด็กก็ดี จะเป็น ผู้อาวุโสก็ดีจะเป็นสุภาพสตรีก็ดีเนี่ยไม่ใช่เป็นสังคมที่ไม่รู้นะครับ ผมเองนี่ให้เกียรติกับทุกคนทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรี แต่สังคมของเราที่ยังก้าวไกลไปไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าแต่ละส่วนในสังคมเรานี่ไม่รู้ แต่ถ้าว่าที่ยังก้าวไกลกันไม่ได้เท่าที่ควรเนื่องจากว่า สังคมของเราแต่ละส่วนในสามส่วนที่ผมได้กล่าวมาเล่นนะครับ ผู้อาวุโสก็ดีเยาวชนก็ดีหรือว่าสุภาพสตรีก็ดีนั้น ยังขาดการลงมือปฏิบัติกันจริงๆเรายังอยู่กันเป็นภาพนิ่ง นะครับ ยังอยู่กันเป็นภาพนิ่ง เราไม่ได้อยู่เป็นภาพเคลื่อนไหว ฉะนั้น เราจะเห็นได้ต่างกันกับสมัยของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็บรรดาซอฮาบะห์ เพราะแต่ละคนนั้นมีการเคลื่อนไหว ที่เรามักจะพูดกันว่ามีอามันมีอามันก็มีการปฏิบัตินั่นเอง เพราะว่าทุกคนมีอีหม่านแล้วก็มีการปฏิบัติ เพราะในอัลกุรอานเนี่ยอามานูวะอามิลุสซอลิฮัต คำว่าบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาแล้วก็เป็นผู้ที่ประกอบคุณงามความดีนั้น มีจำนวนหลายสิบอายะห์ที่กล่าวควบคู่กันไป ก็แสดงว่าเรื่องของความศรัทธากับเรื่องการปฏิบัตินั้นมันเป็นเรื่องที่จะต้องเคียงคู่กันไปตลอด บางคนบอกว่าศรัทธาอยู่ในใจอย่างเดียวเราก็พอแล้ว ไม่ใช่นะครับ เช่น เราศรัทธาว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงพูด เราก็เรียนกันมาคุณลักษณะหนึ่ง ว่าอัลลอฮฺทรงพูด ถ้าเราศรัทธาแค่นี้และเราไม่ทำอะไรเลย อันนี้เขาเรียกเป็นผู้ที่รู้อย่างเดียว แต่ไม่ใช่เป็นคนที่ลงมือปฏิบัติ และในเมื่อเราเรียนอะกีดะห์ เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ทรงพูดเนี่ยแล้วจะออกมาในทางปฏิบัติอย่างไร ก็ออกมาในทางปฏิบัติที่ว่า ในเมื่ออัลลอฮ์ทรงพูดเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์พูดห้ามอะไรเราแล้วก็ใช้อะไรเรา ตรงนี้เราจะต้องแสดงออกมาในทางปฏิบัติตามคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูด ในเรื่องของการที่ว่าอะกีมุสศอลาห์พวกเจ้าจงดำรงการละหมาด วะตุซะกาพวกเราต้องจ่ายซะกา นี่คือพูดให้เราทำแล้วก็อัลลอฮ์พูดห้ามมิให้เราทำวะลาตักรบุซซินา พวกเจ้าจงอย่าเข้าใกล้การซินานี่เห็นไหมครับ มีทั้งพูด ที่ให้ปฏิบัติและมีทั้งพูดที่ ห้ามไม่ให้ปฏิบัติ ฉะนั้นการที่เราจะต้องแสดงออกเป็นภาพเคลื่อนไหว ตามความศรัทธาของเรานั้นก็คือการปฏิบัติ ที่เรา พูดกันได้ว่าในเมื่อว่าหัวใจยึดมั่นต่อพระองค์แล้วเนี่ยมันจะต้อง มีเขาเรียกว่ามีผลในการที่เราแสดงออกมาในทางปฏิบัติ ตรงนี้แหละครับอยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ทุกวันนี้ ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติในทุกๆส่วน ของสังคมของเรา ใครมีความรู้เรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นเอามาแชร์แล้วก็เอามารวมกันในรูปแบบที่ว่า กับคนที่ ได้รู้อย่างอื่น นะครับ มีนักวิชาการท่านหนึ่งได้พูดว่า คนเราคนเดียวนั้นจะรู้อะไรหลายอย่างไม่ได้ แต่ถ้าว่าหลายคนเราสามารถจะรู้อะไรหลายอย่างได้ เหมือนกับคนหนึ่งมีความรู้ในเรื่องของวิชาฟิกคนหนึ่งมีความรู้ในเรื่องของวิชาตัฟซีร แล้วคนหนึ่งมีความรู้ในเรื่องของช่างไม้คนหนึ่งมีความรู้ในเรื่องของ การทำการเกษตร หลายๆอย่างถ้าบุคคลเหล่านี้ได้มารวมกัน หรือประสานงานกันแล้วก็ หยิบยื่นสิ่งที่ตนมีความรู้นั้นเอามาตั้งเอามากองกันบนโต๊ะ แล้วก็เราเอามาเคลียร์กันเพื่อที่จะให้มันเข้ากัน เราทำได้นะครับ เหมือนกับเราถือกันคนละอย่างสองอย่างนี่นะครับ มานั่งตีวงกันล้อมวงกัน พอล้อมวงกันแล้วก็ใครมีอะไรออกมากอง คนนี้ได้อะไรมาคนนี้ได้อะไรมาคนนี้ได้อะไรมา เอาออกมากองแล้วก็เราพยายามเขี่ยดูที่ว่า ให้มันเข้ากัน ของแต่ละสิ่งที่คนเอามาตั้งเอามากองกันอยู่นี่นะ ทำได้ไหมครับ ทำได้ เพราะทุกคนนั้น ในแต่ละคนนี้ได้มาเรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งได้มาที่เราไม่มีก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเรา ในเมื่อต่างคนก็ต่างหยิบยื่นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ซึ่งกันและกันที่นั่งรวมกันอยู่เนี่ย มันก็ตรงกับหะดีษของท่านนบีที่บอกคอยรุนนาซิอัมฟะอุฮุมลินนัส คนที่ดีที่สุดนั่นคือคนทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากที่สุด ฉะนั้นการที่เราจะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้กับญาติพี่น้องของเราเนี่ยให้กับบุคคลที่ร่วมอยู่กันในสังคมเนี่ย เราจะต้องทำประโยชน์ในแบบที่ว่า ให้แต่ละคนนั้นเอาของที่ตนมีอยู่ของดีที่ตนมีอยู่นั้นเอามากองเพื่อที่จะ เคลียร์กันให้เกิดการเข้ากันแล้วก็ให้ทุกคนได้รับประโยชน์กัน ทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วคนหนึ่งรู้วิชาตัฟซีร แต่อีกหลายคนไม่รู้ คนหนึ่งรู้วิชาหะดีษอีกหลายคนก็ไม่รู้รายละเอียดของวิชาหะดีษ ถามว่าแต่ละคนนั้นสามารถที่จะเอาประโยชน์จากสองวิชาสามวิชาที่กล่าวนี้ได้ไหมได้ แต่ว่าจะเอาประโยชน์ได้คนในเมื่อมานั่งรวมกันและคนที่รู้วิชาตัฟซีรก็บอกให้กับคนที่เขายังไม่รู้ คนที่รู้วิชาหะดีษก็บอกกับเขาที่เขาไม่รู้คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ ก็เอามาบอกให้รู้ว่าในช่วงนี้ควรจะประกอบอาชีพอย่างนี้อย่างนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า วิชาต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มานั้นที่เป็นประโยชน์นั้นมากมาย ในเมื่อเป็นประโยชน์แล้วเราเอามาตั้งเอามากองรวมกันแล้วก็เราเอามาผสมผสานให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด อย่าลืมนะครับท่านพี่น้องทั้งหลาย อิลมุนนาฟิอะ ที่เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาความรู้ที่มีประโยชน์เนี่ย เราได้เห็นมากมาย แต่ทุกวันนี้ ที่เราไม่เห็นเด่นชัดเนื่องจากว่าการที่เราไม่ยอมที่จะเอามานั่งเคลียร์กัน และเราไม่ยอมที่จะนำความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้ซึ่งกันและกัน กุลฮัลยัสตวิลลซีนยะอ์ละมูนวัลลซีนลายะอ์ละมูน จงประกาศเถิดมูฮัมหมัดอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ บรรดาผู้ที่มีความรู้บรรดาผู้ที่ไม่รู้นั้นมันเท่าเทียมกันหรือ ฉะนั้นแต่ละคน เขายังไม่รู้เขาก็พร้อมที่จะรอรับความรู้ และคนที่มีความรู้ก็พร้อมในการจะหยิบยื่นความรู้ให้ ฉะนั้น มือล่างกับมือบนจะต้องประสานกัน แล้วก็มือบนเนี่ยนะครับคือผู้ที่รู้ผู้ที่มีเนี่ย ก็พูดกันง่ายๆว่าจะต้องเป็นคนที่ใฝ่หาด้วย ไม่ใช่ให้คนที่ ขาดหรือด้อยโอกาสอย่างเดียว เป็นคนที่วิ่งหาอย่างเดียวนะครับ ถ้าต่างคนต่างวิ่งหาสังคมมันก็จะไม่เหนื่อยไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด คนมีความรู้ก็วิ่งมา คนไม่มีความรู้ขาดความรู้ก็วิ่งมา มันก็จะมาบรรจบกันตรงกลาง เท่ากับวิ่งกันคนละครึ่งทางมันก็ถึงแล้ว เราจงอย่าปล่อยให้ใครคนหนึ่ง วิ่งคนเดียว ผู้ที่มีผู้ที่จะเป็นมือบนก็วิ่งหาอย่างเดียว มันก็จะวิ่งตลอด แล้วผู้ที่ด้อยโอกาส มือล่างเป็นมือล่างก็จะวิ่งหาอย่างเดียว ก็วิ่งอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการที่จะไปรองรับ ของมือบนเขา ฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่ มีความเข้าใจในรูปแบบที่ว่า มันเป็นสิทธิและหน้าที่ของแต่ละคน คนที่ไม่มี คนที่ลำบากยากเข็ญ คนที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็จำเป็นที่เขาจะต้องดิ้นรนเพื่อที่จะให้ได้มา แล้วก็คนที่ มีโอกาสกว่าคนอื่น ทรัพย์สินเงินทองไม่มากมาย ก็ต้องดิ้นรนในการที่จะให้ไป มันก็จะได้บรรจบกันเพื่อที่จะได้เกิดความสะดวกในการที่จะ เป็นผู้ที่มายืนเคียงข้างกัน นะครับ ตรงนี้นะครับ อยากจะนำเรียนกันท่านทั้งหลายว่าสังคมของเราทุกวันนี้ เป็นสังคมที่ยังเป็นภาพนิ่งอยู่ ถ้าเราเป็นสังคมที่ภาพเคลื่อนไหวตามแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ แล้วก็ตาบิตาบีอีน แน่นอนเหลือเกิน เราก็จะเป็นสังคมที่มีความพร้อมทั้งในโลกดุนยานี้ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ในอาคิเราะห์ก็จะเป็นผู้ที่มีชัยชนะนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.